จะได้จังได้รับงานอันบุญบังไฟเพิ่นงานนี่เดือนหกรับงานอันแต่งหน้าบุญบังไฟ แต่เกามูมันเทียนมาน้ำจักมันไปอยุใส่อีเตงก็ได้ ว่าแล้วโทรหามันกันนะ
หลบทางให้เธอนั้นมันกระเทยลอดอ
โอ้ยมาแล้ว เวิร์น ไม่อย่างเตง
มาแล้วเด้
อีอะไรนี่เขาบ่เอิญก็บ่หันมา
โอ้ยอยากอายแม่เจ้าของบ่มาเพิ่นเมียไปบุญนี่
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยเพิ่น
อดสาเอาเด้อ
เพิ่นจื้อบ่ได้ดอก จังใดจังใดรับงานแต่งหน้า
เออไปรับอยู่บ้านได้ล่ะ
จากอันปีนี้มารับอยู่บ้านโคกสี
เออผู้ไม่ยีนัดก็ได้รับติ
ไม่ใช่นัดไปจะไม่ได้รับ
เพิ่นติดรับเพิ่นติดรับ
แต่เก่าเป็นไม่ใช่นัดรับสันดอก
เออรอนี่เพิ่นเหมาเอาเมิดนั่นล่ะ
เล่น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 เป็นได้รับแต่งหน้าสันดอก
เออ
โอ้ย อันใดค่ะ
เอาขึ้นมามีแนวเห็นจังไหนเนาะบ้านนี้ อยู่มือน่ะนะเขียนไว้บ่
อันเขียนอยู่มันเองลืมไปขี่ว่ามันว่าฝนตก
เอา โอ้ยไปขี่คือบ่ทางหนึ่งลาง
โอ้ยกะว่าเสียวทั้งหนึ่งล่างนั่นละบายไปมันกระถือแต่หามมันก็ชนะ
เพื่อ โอ้ยหากินคนเอ้ย อดสลางไปซะก่อนถึงหำกระซังมันเถอะ
อืม เอา
รับงานไปว่าตี
แมนนั่น
โทรหาเพิ่นเบิ่งดู เอานี่โทรศัพท์
อันไหน อันบ่อันจะเฝ้าโทษเถอะ
เอา
สิจมอันนึงก็ฟังมาบางหกสีแหละก็ได้
เอาจมดู
ข่อยหิวเขาเบาหวานข่อยซอสข่อยหิวเขา
หิวเขาคือมากินก๋วยเตี๋ยว
นั่นแหละข่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ
เอากินที่ไหนก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านโคกสี
ร้านผู้ใด
จากแม่ร้านผู้ใดจะหูจักบ่
ตำตำตีร้านไม่ใช่เรื่องเด้อขันตำตำ
ไม่ไงเรื่อง
ขันนุ่งสูงนี่ร้านไอ้กบ
ว่าอันไอ้กบ
อืม
สิเป็นไม่ไงเรื่องผู้ใดบุ
สิมันไม่ใช่เรื่องเนาะตำตำเนาะ
อันไปสั่ง
สั่งมาจากไหน
อัน แม่ค่ะ
โอ้ยจะมันผ้าข่อยย้อนดูให้ข่อยละเมื่อย
จากเราเป็นยอดๆขึ้นไว้ที่เราเป็นยอดๆ
มาเที่ยวเบาหวานขึ้นกับส่งลูกอมมาได้เด้อ
จากอันไปกินก๋วยเตี๋ยวไปสั่งแม่ค้าสันดอกก๋วยเตี๋ยวสอง
เอา
สั่ง
เออ
บัดนี้จังไหนจังมันบ้านอันเอาเปรี้ยวไหมสันดิ
เอามาหยังเราเปรี้ยวบ้านนี่
พอกะงงอยู่เป็นอย่างเปรี้ยวไม่
ว่ามันเชียงในหมูตี
คอยกะเรามันเชียงในคอยกะว่าเอาคอยกะว่าจังสีเนาะ
เออ
เอามาแล้วกินกะบ่ได้
คือกินว่าไร
มันสม
เอา โอ้ย
บัดนี้สิเห็นข่อยสีสดยากๆคือใดบู
เออ
เอาตะเกียบไหมพะนะ ข่อยก็ว่าเป็นอย่างน้อยตะเกียบปะนี่
ว่ามันเคียงในหมูตี
กะสิว่ามันเชียงในเพราะว่าว่างันมันบ่แมนปฏิญาสีแมนซอยใส่กันมาข่อยก็ว่าสิแล้วให้มันแสบเนาะ
เออ ซอยตะเกียบใส่มาโลด
จะไรจังมาจังเป็นไม้สองอันวะนี่แหม่
ไม่สองอันโอ้ยว่ามันมักอยู่ติไม่
อืม อืม
ข่อยก็คือกั
โอ้ยมาเป็นตะเลียใจเจ้
มันว่าเหลียใจจังไหนนี่ไปปากทางบ้านพวกมีมีดนี่รอสะพานนี่
สะพานเนี่ย
เออ
ไปยัง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ย
เอาเจ้าไม่ยังมาไปกินน้ำข่อยเจ้าคือไปกินฟักพระพุน
เอาเจ้าว่าถ่าข่อยเนาะมารถคนละขั้นข่อยมาน้ำเพิ่นมาแต่ส่วนกลางพุ่น
ที่เอา ว่าจังไหนจังไหนไปกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ย
ข่อยไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ย
อืม
เลี้ยกะเลี้ยเลี้ยจนปากปวดซ้อนกับพ่อเอาให้ข่อย
เอาก็มาเลี้ยจนปากปู
เออ
เอาว่าว่าได้ใจทอนมันเถอะ
บ่ก๋วยเตี๋ยวเลี้ย
โอ้แต่พ่อปากก็เป็นสีใหญ่ๆนะเนาะมือนี้
บ่ เบิ่งปากข่อยโลด
ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวันนี้เนาะ
ว่าสิมากินโต๊ะจีนน้ำเพิ่นก็บ่ได้กินดอก
จากอันบันนี้
ฝนตกห้ำ
มันนี่ สังเกตน้ำซุปเด้อค่ะว่ามันว่าเป็นหล่นถ้วยละตีสดซอยกันเด้อเอาบันนี้เนาะอันกินก๋วยเตี๋ยวกระเทิงเผ็ดเทิงฮอน
เออทั้งสม
อืมธรรมดาแล้วบ้านเฮาก็สิกินน้ำแข็งฝนเด้เนาะ
ไว้เอาน้ำแข็งใสหากินคน
ฮะ
น้ำแข็งใส
เอาจักแล้ว
มันมาสมัยละจวดจักจวดจักจวดจักนั่นน่ะ
จักแล้วบ้านข่อยเออแต่น้ำแข็งฝนเนาะ
โอ้ยน้ำแข็งใสแล้วใส่แล้วกดกรดลงไปโลด
อืมเดี๋ยวหาจังไหนกับพ่อเห็นข่อยเล็กไปเห็นป้ายยุดล้านจังไหนจังว่าเย็นตาโฟพะนะ
เอา
ข่อยว่ามันต้องเย็นมันต้องเย็นต้องโฟแน่เลยข่อยก็เลยตั้ง
สั่งมาจากไหนสั่งเอาจากถ้วย
เย็นตาโฟสองข่อยว่าจังสิเนาะ
โอ้ยหากินคนเลยคือสั่งหน่อยแต่ว่าเพียข่อยแน่เนาะ
เฮ็ดโดนโดน
ของหวานนั่นก็เจียดโดนแท้
จากของหวานก็จะเฮ็ดโดนแต่บูบันนี้เห็นแต่บ่พอข้าวถือเหวอวิเวิร์นเหวอวิเวิร์นย่างบึบลงไปนะ
เออ มันยังวะนี่
ใครสั่งก๋วยเตี๋ยวแดงมา
หากินคนเลยก๋วยเตี๋ยวแดงโอ้ยสีแม่นว่ามันแดงดอกสีชมพู
จากอันข่อยเป็นได้กินก๋วยเตี๋ยวสีถ้วยพุ่นแม่มื้อนี้
เออ อำพ่อมาเพิ่นทายไงบางเรื่องมันมากินของน้ำมูกเหรอแม่
มาเละวางแรกมานำมูบ่กินข้าวแล้วเขาจ้าทำอิ่มก๋วยเตี๋ยวประโคกสี
เออ
กินซี่ถ้วยกะโลด
อืม
บัดนี้ย่างลงไปตลาด
ตลาดมาโคกสีเนี่ย
ตลาดบ้านโคกสี
เออ
ไปพ่อห้านป่าลูกโป่งโอ้ยไปถึงเอาฮัดเอาเปรียบ
จังไหน
เอาเปรียบมาอีชะนี่น้อยนะนะมันไปยืนในเซนเนี่ยมันไปยืนในเซน
โอ้ยยังไปบอลแล้วมันสิลุก
เขาให้ยุกไกลแม่นหยังนี่สี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเพื่อนเด้อ
คอยไปยืนอยู่ในเซนผู้ยิ่งให้ยืนในเซนมันเอาลูกดอกยิ้มเอาจังสีเหลียใจไหล
โอ้
ผู้ใส่นี่มันให้ยับออกมาจากน้อยแมันบ่บัดนี้
แม่น
มันกระเทยให้คอยเป็นยิ่งอยู่ทางปากทางเขาบ้านเลิ่งพุ่นน่ะ
โอ้ยมันจะสิไปเห็นเนาะโอ้ยเอาเปรียบเขาอีดีล่ะ
เอาเปรียบเอาเปรียบ
จังสิล่ะเกิดเป็นกระเทยมันช้ำ
จาก
อืม เอาวันนี้รับงานไป
รับงานไว้
รับงานไปกับโทรหาแม่เจ้าภาพเบิ้ง
โทรหากันนะ
ขอยสีเผาไปเบิ้งวีระพงษ์
คอยกับ
มือแรงอยู่สารคาม
คอยกับฟ้าวขึ้นกัน ใส่ละโทรศัพท์
นี่พี่ บ่มากตีเอาให้ยืม
ไม่ ไม่ยืมนะ
ยืมเงิน
จักจัก
หากินคน
โอ้ย มันตัวใหญ่แต่ฮีโร่ต้น
จักว่ามันยังฮีโร่
ฮีโร่
เออ ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าแล้วดิ
อืม เอาเอาเอาเบอร์ไหนบอกคอยแน่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองแปดห้า
สองแปดห้า
โซดาน้ำแข็ง
ก็อย่าน้ำแข็งไอ้กดจังไรนี่ เอากดเมมันทางรถไฟ
ไว้บ้าสี่เหลี่ยมเขาเอิ้นสี่เหลี่ยม
เอาจากขอยยังว่าคือทางรถไฟ
เออ เอากดโทรมึงดู
อาโทษเพิ่งกันนะ โอ้ย
ติดบ่
คือเมีดบ่มีไม้เมื่อใด โอ้ยเพิ่นบ่รับดอก เอาเอาไว้นี่ตะก้อนเดี๋ยวจากน้อยเพิ่นสิโทรมาดอก
เออเอาไว้น้ำข่อยตีเอาไว้น้ำเจ้าเหลาเดี๋ยวมันโทรมาเบื่อข่อยคือเขา
อืมอืมเออ จากจากบ่บ่เดี๋ยวก็สิโทรมาเบื่อข่อยพี่ดอกสันดอก
โอ้ยเอาแน่นี่อุปกรณ์การแต่งหน้า
เออเขาเก็บไว้เด้อ
อืมโอ้ยไม่ยังหรอกมันนี่ตกใจเพื่อหากินคนเอ้ย
หากินคนเอ้ยโทรศัพท์ข่อยสั่น
ตื่นมามันไม่สด
ว่ากูละตกอกตกใจ
ไปยังก็ไปยังไปหาเกือบ
โทรศัพท์ฉัน อ๋อว่ามันเป็นหยัง
ไปหาเกือบ
จับก่อนนะ
พอยืมเกือบเนี่ยเดี๋ยวโอ้ขอใส่ใส่ไม่ใส่
โอ้ย ไปเรื่องเอาไส้ตีคือใด คือหาโทรศัพท์บ่พอ
เอาเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เห็นเห็นโอ้ยเห็นฮอตชิม
เอา
เดี๋ยวขอเวลาหาโทรศัพท์ก่อน
โอ้ยมันเป็นพวกเอาใส่ติบัตรสอบคือเอาใส่อยู่เนาะ
จาก บักเบี้ยนเอาไปเล่นใส่ผู้ลูกพ่อใหญ่เผา
โอ้ยหากินคนเอ้ยแม่แท้มันติดบักเบี้ยนตัวนี้เพิ่นมาบ่ล่ะพ่อเงี้ยเผา
จากจากมาบ่บูพอปู
เห็นบ่
บ่เห็นดิ
บ่เห็นเอาสี่เขากันถามหาผู้ใหญ่บ้านโลด
เออเออ
เออเพิ่นเป็นบุญเป็นงานเพิ่นก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านมาประกาศซะก่อนแต่ว่าบ้านพวกสีเป็นกำนันเด้
แมน
บ่ผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน
อืม
เพิ่นสิบ่มาหาเฮาอยู่ติ
เอาเอา โทษเอิญผมพยาบาลดู
ว่ามันยังเหลือยุบยุบยุบผลเสียน
ไม่หยังเดี๋ยวนี้
มันหมอลำวีละพวกมาเบิ่งเฮาติ
ดิ ถ้าจะข้าวเรื่องวิลาพงจะน้อยจะไปหา
เอาเอาไว้น้ำเจ้าของ
เอาผู้ใหญ่บ้านยุใสบอกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาดู
ผู้ใหญ่บ้านโอ้กำนัน
นี่
พ่อใหญ่กำนันสุขบ โอ้ ซีแมนอยู่เนี่ยเนาะแต่งตัวจังสิ
มาคือแท้
เอาแม่นจังไดล่ะคือได้ประกาศเอิ้นข่อยมาเนี่ย
เออประกาศตัว
เอา บ้านเจ้าเป็นบุญบ่แม่นติ
โอ้ข่อยก็ลืมข้าว
สีแห่ย่ามใด
คือแต่งตัวคือกำนัน
เอาเดี๋ยวให้ข่อยประกาศเอิ้นกันเด้อบาทเนี่ย
เป็นอย่างจังสิประกาศนี่
อะโหลอะโหล
โบ
อันขอประกาศเด้อเออ
อุ้ยมาคือแท้
ผาแดงนั่งไอของเฮาอยู่ใส เมื่อนี่สั่งแต่งหน้าเพื่อได้มาฮอดแล้ว เออไม่ใช่มีกะแรงเอ้ยพาลูกออกมาแต่งหน้าเด้อเออ เจ้าอยู่ใสเอานางไอออกมา เออเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นมาถ่าเบิ่งเออขบวนบั้งไฟของบ้านเฮาแล้วบ้านโคกสีของเฮานี่จัดบั้งไฟยิ่งใหญ่เพิ่นว่า
บอกเพิ่นฟ้าวมาบ่ขอยสิไปเบิ่งวีระพงษ์กันยังวะ
เออสร้างแต่งหน้านี่ก็ย่ายขายหน้าเด้อ
บ่ขายหนาดอกเพราะแกรับงานแรก
มาไปเนาะไม่มีกะแรงเอ้ยพาลูกมาเด้อ อ่ะโทรหาเบิ่งด้วยสนะเจ้ามีเบอร์ยุติ
มีอยู่ว่างหันขอยืมโทรศัพท์อีกแน่
โอ้ยตายก็เรื่องเงินเลยสิเบิด
อืมมันเลยสิเบิด
โทรศัพท์ข่อยเสีย
โอ้ยเสียยากตาย
เสียอีหลีเด้เฮ้ย
มันเป็นยังไงแต่ขอรับโทรศัพท์นี่
เอาคิม
เออนี่เด้โทรศัพท์ สวยเนาะ
โอ้ยโทรศัพท์ไม่ได้แป้งพับกับบ่ว่า
ฮัลโหลแม่คะ
โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลแม่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตอนนี้นะลูก
หนูอยู่หน้าหน้าบ้านเนี่ยเร็วๆหน่อยยุงจ๋า
รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก
ยุงจ๋าเยอะๆเลยเนี่ย แม่อยู่ไหนอะ ฮัลโหลแม่อยู่ไหนคะ
โอ้ยจะพักข่อยวุ่นไหล
ใช่ ใช่ช่างสวยเสริมไหมคะ
ว้ายแม่ หมาอยู่อีหนูตื่นหมาอยู่อีค่ะ
ใส่เดี๋ยวนี้
เมื่อกี้หมาอยู่อีอยู่ไหนอะ
ดูใสค่ะ
ไม่เห็น แม่ปล่อยหมาอยู่อีเหรอคะเมื่อกี้น่ะอุ้ย
นิติ
ไม่นะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เจ้า
โอ้ยแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะว่างซะเนาะ
ค่ะค่ะ
สาวโมกันเหมือนกันก่อนเนาะ
ค่ะ อันว่าเจ้าไหนก็ค่ะพระแดงนางไอ้นางหลอกนางล่ำตื่นเต้นเจ้าไหนคะ
มาไป
มาแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พ่อเลยประกาศไปพาเขามา
ได้ค่ะ ไปพาเขามาสิได้แจ้ง
เอาเอามานี้เลยค่ะ
เอ้ยเอาเดี๋ยวนี้เลยพวกเขาจะพาไปเบิ้งเอาเก้าอี้มานำเด้อมึงมีแนวนางดิ
ตัว ตอน ค่ะ ค่ะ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 เร็วๆนะคะ จากจากเสียเวลาเพราะท่านการมันบอกค่ะมากับมาแล้ว อืม มาแห่ไปกับแป้งตามทีละ
ห่วย
เฮ้ย ว่า แขกก็นั่นเออมางาน เยอะ
ฟ้านี่บอกค่ะ
ห่วย
หวัดดีจ้า
โอ้โอ้ยมันคือวัดดีแห้งแท้เนาะบานี้
โอ
เออ้
ย เตงเตงมึงแตงผู้เดียวแล้วเตงกูบ่แตงดิ
โอ้ยกูกับว่าแต่เอื้อละตุ้
กูไปหาตัดอ้อยเสียหยามันยังสิดีกว่านี้
กูยานมันเอาเนี่ย
กูจักสิแตงจังไหนโอ้ย
แจ้งไงผู้ไหนเดียวเนี่ย
ได้
ฉันฉันมาแต่งตัวเร็วจ้า
ได้นั่งไอ ผมมึงมึงมาแตงไงอีไอ มาจัดการอีไอใส่เก้าอี้สร้างแต่งหน้าอยู่ใส่
โอ้ยหามึงเอ้ย ตั้งสี่แล้วห้ามแจ้งมันอยู่ใส่ละบัดนี้
อืม
สาวบิ๊กซี
ควร
โอ้กูมานาอีไอบัดโคกสีแต่บัดเนี่ย
โอ้ยหามึงเอ้ยมันเป็นตะตินหยันแกเนาะ
ไอ้กูถามเนี่ยต่อมึงจะได้อากาศเกิดมึงกินข้าวหรือกินปุ๋ย
ฝนตกแห้ง
ผู้ให้พันนิกระไดเนาะใส่บ้องกันน่ะ
โอ้ยแล้วนะสูงไม่ดูดกู
ไม่หยังขึ้นได้ใส่ไม่ใส่ ว่าแม่นเบิดไปแต่พอเพชรพิษท้องแล้วว่าแม่นตี
โอ้ยอาจารย์ผมขอใส่เนี่ยจักหน่อยผมเอาเก้าอี้ให้ผมเนี่ย
ฉันมาแต่งตัวเร็ว
มาอีนี่มึงใส่ไม่ใส่กูว่าหนักกูฉีดเนี่ย มาแต่งตัวตี
เออ
จ้า
ไปไปไปแต่งให้อีไอ
เก้าอี้ทั้งหลังพระเพิ่นกะนั่งเหมือด
มีตัวเดียวอีไอมึงอย่ามานั่งนี่
นั่งเนี่ย โอ้ยหา
โอ้
ลูกเจ้าขึ้นไปแต่เอายากแท้
ฉันละสั้น
โอ้ย
โอ๊ย
หากินคน
อ้าวไอ้คิดโจไอ้คิดโจเอ้ยขางัวเด้อ
ไม่หยังบาด
เอา
อ่า
ยังอีกเนอกบ้านนี่
อันเขาครัวนะไปซ้อยยักดี
โอ้ยบ้านนี้เราใส่เขาครัว
ซ้อยเขาครัวไว้เรียบร้อยเอองัวก็ให้เฝ้าไปขาผมมีแนวแก้ให้รถน้ำไปแก้เอา เออ อัน ก้อนที่ขานะก็ค้อนตีหัวมันก่อนเด้อเจ้ามีเหลี่ยมเสียบเด้อ เออก็ขอหยุดประชาสัมพันธ์ในสำนีละ
เออ เอาอย่าลืมเด้อว่าได้ค่ะเด้อ
ไปโอ้ยยากแต่น้ำสาง
จ้า
เอาแม่ไปทั้งคุณอยู่ซื่อๆ
อย่ามานี่ค่ะคุณแม่คะ
หัว
คุณแม่คะคุณแม่ว่าไม่เก้าอี้เห็นปะค่ะ
อยู่ซื่อๆ
คุณแม่นั่งลงเลยค่ะคุณแม่เห็นอย่างคะนี่
เอาสั่ง
สาวบางโพนะโตจริงๆสาวบาง
สั่ง โอ้ยหามึงอยู่ซื่อๆอีไอ
โอ้ย
ไม่เลยสิเกี่ยว
ไม่สอดอีไอซะ เอานางนางนาง
อยู่ซื่อๆ
นางลงนี่ล่ะ
อยู่ซื่อๆก่อนเด้อ
เดี๋ยว
ขอจีแจ้งนาให้
เดี๋ยวจะ
เออ
โอ้ยหามึงกูทื่นเหมือนไป จังสีแล้วอย่าจากกันแม่คอยให้หัวใจอ่อนโยเทียบเบาหวานคอยขึ้นกับความดันพร้อมกันนั่นดี
เดี๋ยวจะรวบตึงฟ้าล่างให้นะคะ
ลืมเบิ่งสร้างเว้ย
อยู่ซื่อๆ
เต็ง เต็ง
ไม่ยัง
ส
ฮะ
สเปรย์กูเบิร์ด
เอาไม่ได้กระเป๋านั่นน่ะผัวมาน้ำอยู่
บ่มีสเปรย์เบิร์ด
โอ้ย เอาเอาไป
แค่ลิงแค่ลิงชนิดไหมค่ะ รวบตึงฟ้าล่านะคะ
ห่วยมันของแท้ตัวนี้มีหอดถุงมือ
โอ้ยอยากดี
คืมเสียแม่บ้านมามีหอดถุงมือ
เอาใส่เกินคันวางสัตว์ก็ได้
เออใส่ในมันจะมาติดโลก
เพื่อความปลอดภัย อืม
โอ้ยไปใส่เดี๋ยวนี้ห่วย
อา
มันสิบ่ทันเขาน่ะนะ
คุณแม่
คอยสิฟ้าไปขี่ม้าแล้ว
คุณแม่ แล้วแล้วนะคะ
เออ
หนูว่าว่าแม่นหนูลืมแต่ใดเออหนูลืมหอดใดหนูว่ามันลืมแต่สเปรย์คุณแม่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาโคซีเลยค่ะเด้อ
ลง ลงไล่จักหน่อยลงสีจักหน่อย เอาแล้วแล้ว
แล้วแล้วค่ะ
ไปขี่ม้าแล้ว
ใครจะแล้วแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
อ่ะเหรอเหรอเหรอ
แล้วแล้วกับไปแห่
อ่าผู้สวยหนูนะผู้สวยหนู เออเตรียมขบวน
ฉัน
ไปแห่ไปมันสิบ่ทันเขา
เด้อ เตรียมขบวน
ใส่ผ้าอีไอไป
อยู่ซื่อๆลงไปตะลุมพาเราไป
เรียบร้อย ขณะนี้ขบวนบั้งไฟของเฮามาแล้ว อ้าวบาดนี้กันเชิญ ส้มขบวนบั้งไฟของเฮาวนวนเด้อบัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ